นาริตานาริตาจะมาเต้นรถแห่เหรอคะ
นิลุย
ฮะ
เอาอัน
ฟ้อนเร็ว ป้าเที่ยวฟ้อนเร็ว
ป้าจ๋าเราจะมาเต้นรถแห่ได้นี่
โตเกียวกันมาเต้นรถแห่จ้า
กินแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาทำงานการกุศลมื้อนี้มางานการกุศลมาทุกคนในทีมงาน มาทำงานการกุศลพี่น้องการกุศลอย่างว่าตีเราเอารถมาบริจาคเป็นคันที่สองของเทพธิดาแสดงว่าเทพสุดาโอ้ยกูงงตัวเทพสุดาหรือเทพธิดา
เทพสุดาน่ะสภา
<laughs> รถตู้เทพธิดาคันที่สองนะคะไว้ทามูลนิธิเพิ่นไปวีหวอหับคน
วีบอ
คนเจ็บคนป่วยคนตาย ก็เป็นการทำบุญใหญ่ของแพรวพราวแสงทอง เป็นขั้นที่สองของทีมงานมือนี้เป็นอย่างทีมงานเขาคือว่าเบิดคือมีรถแห่ปฏิพี่น้องขาเพราะว่า รถน่ะที่เอามาบริจาคมันเป็นรถ ตู้อย่างเดียว แต่ว่าเราก็ขาดทุนทรัพย์ที่จะแบบว่า ติดเครื่องอุปกรณ์หายซอยหายใจนู่นนี่นั่นเครื่อง ปะนั้นพวกเตียงพวกเอียงในรถที่จะไปตกแต่งอีก เราก็เลยแบบ เมื่อคืนนี่มีงานเด้แต่มื้อนี้ก็มาเบิดทุกคนมากันลุกมาคือเก่าเพราะว่าเราทุกคนทีมงานทุกคนร่วมใจกันมาสร้างบุญมาทำบุญนะคะ หม่องเพิ่นก็รับตอนรับอย่างดีพี่น้องเบิ่งทีมงานมากันเบิดแล้วอยากได้กินกันหลาย
เดี๋ยวเราจะพาไปดู survey นะคะ
บอ ใส่สูทอันกู้ภัย
เบยแม่สวัสดีค่ะ โอเคครับ สาวตำหมกลุง ครับแม่ขอบคุณครับ มีรถแห่ด้วยนะคะ แบบอย่างดีมาก วันนี้ทีมงานเรานะคะ เตรียมพร้อมมือนี้มากสุกคนเลยพี่น้องบรรยากาศวันนี้นะคะ รถแห่ สนุกสนานกันเลยนะคะ เพราะว่ามือนี้เอารถเทพธิดานะคะ มาบริจาคให้มูลนิธินะคะ วันนี้ป้าแจ๋วน้องนาริตะก็มาด้วยนะคะ เบย สาวเต้นหมารถแห่วะเนี่ย โอ้ย
พี่เกจะถ่ายคนเดียวเหรอ มาเร็วเร็วๆเข้าไปเข้าไปเร็ว
น้องนิวตันนะคะทีมงานมาทุกคนนะคะ วันนี้ อันนี้รถบ้านก็มาแล้ว เบยชื่อก็โอเดพี่โอเกะ อะไรชี้ใส่อะไร
เขาจะไปแล้ว
เอาจะไปแล้วเหรอ
เราก็ต้องเอาคันใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ว้าว ทีมงานแพรพราวแสงทองพี่น้องเมื่อนี้ แค่เน่สวัสดีค่
เมื่อกินเลี้ยงปีใหม่อีพี่เนี่ยเนียอยู่ใต้โต๊ะจีน
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ตีนกันไปใต้โต๊ะ ห้วยบักเง่าหนึ่งว่าอีพี่
อุ้ย
มันดังจังสิ
ออกไมโครโฟน
มันดังจังสิล่ะ
ไปมาแล้ว
เบยทีมงานแม่ครัวส้มตำเด้
น้องในตายต่างเข้ามาถึงแล้วนะจ๊ะ ของป้าแจ๋วได้
น้องโตเกียวก็มาด้วยนะครับ จ้าเอ คนหล่อก็มาครับ คนหล่อก็มาครับโอ้
สวัสดีครับ
ยบังหลาปวดตาบ่หลวงแม่นบ่แมว
นะ
มันปวดตาแม่นบ่
อันตอนหยอกกันกับพี่ล่ะมันยัง
เออ
สวัสดีครับโตเกียวโอ้ตามไปยังล่ะ
อาจ้าเอ
ตามไปยังแล้ว
แดดบ่
ตามไปยังไง
ฮ้อนแม่ฮ้อน
ว่างนี่ห่มบ่
ตาขั้นตาขั้นขั้นตาลูก
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
น้องนาริตาลงเจนนะครับผม อาจารย์ลงเจนนะครับป้าแจ๋วก็มาแล้วนะครับ
เอลซ่ามาแล้
สวัสดีค่ะ
ว
สวัสดีป้าแจ๋วลงเจนด้วยครับผม สวัสดีบอสแจ๋วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเต้นหน้ารถแห่รอไหมคะ โยโย
ยืนทางโอ้ยืนทางเนาะกำลังยืนทางเลยหนึ่งกำลังยืนทางแห้งเลย กำลังสูง ฮะขอเลยขอเขาเลยเราจัดให้เลยอาจารย์
บอสขับรถเองเลยนะคะ
นี่โชเฟอร์ประจำตัว
เดี๋ยวโยมมาให้ขอเลยล่ะขอที่งานมาเลย
โชเฟอร์แบบ VIP
สวยนะครับบอสนี่สวย
โซเฟอร์คนสวยขับรถมาเอง
เอาเลยค่ะเต้นเลยค่ะเต้นเลยค่ะ วิ่งแข่งไหมคะไอ้ต่ายวิ่งแข่งไหม ไอ้ต่ายวิ่งแข่งไหม วิ่งแข่งไหม
เอ้ยมันขึ้นหลังแม่ พี่จัดได้รถแห่เหรอวันนี้น่ะ
อารมณ์บ่จำเลย
แดดมันมีแบบพี่น้องมันลงแล้วนะคะ แดดร้อนแล้วนะคะ
พอดีเดียวดอน
โอ้ร้องเพลงไหนมาเนี่ย ร้องเพลงไหนเจ้าเนี่ย
อือฮึ
ชอบเช็คเลยบ่ ใส่ไม้สายแล้วครับบอลไม้สายนะครับ
แต่จะมาเต้นรถแห่นะคะ
วันนี้เรามามอบรถให้กับ บนเวทีนะครับ เอาลงแอร์เลย ฮะ เอาเข้าแอร์ลงแอร์เลย แม่เขาจะเอามาให้เลยขอเจ้ารถเขาจะเอาให้
ไปลูกล่องเต้นให้เบิ่งเร็วๆนะลิตาล่องเต้นรถแห่เบิ่งเร็วๆไปกินน้ำหวานอยู่ปะมีน้ำหวานด้วยนะ มีน้ำหวานด้วยนะ มีชาเย็นด้วยนะ
เลยพี่น้องบรรยากาศช่วงแรกๆนะตอนนี้ก็เป็นจุดรวมตัวนะ ทุกคนก็มากันหมดแล้วนะคะทีมงานนะคะ เดี๋ยวรอเวลานะคะ แล้วเราก็จะเริ่มรถแห่การกุศลนะคะ ทีมงานแพรวพราวแสงทองพี่น้อง
สวัสดี7,100ท่านนะคะ
อะตาตา อะลาลาลา
สวัสดีค่ะยายสวัสดียายด้วยสวัสดียายด้วย
น้ำมาฝาก
นั่นน่ะแม่โอ้เอาน้ำมา นี่บ่น้ำ โอ้อันนี้เขา
น้ำไม่ทำพี่แม่
เบ ยเบยมาจับขาน้อง นี่แต่จะพาโตเจ้ามาเต้นรถแห่ใช่ไหม